สวัสดี เราทั้งหลาย การสร้างบุญ ก็เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างศีล ก็เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างสมาธิก็เป็นสิ่งสำคัญ ทำไมจึงสำคัญ เพราะว่าทั้งสามประการนี้เป็นสิ่งที่พัฒนาบุคคล เพราะว่าคนที่ขาด ทั้งสามประการนี้แล้ว เขายังอยู่ในฐานะที่ต่ำ แต่ถ้าหากว่าเขาเริ่มมาทำบุญกุศล อย่างน้อยที่สุดเสียสละทรัพย์หรืออย่างเสียสละช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น หรือเรียกว่ามี เมตตาแก่คนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าการบริจาคทาน การบริจาคทานนี่คือการเสียสละ การเสียสละนี่คือแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมของบุคคล ผู้ที่มีคุณธรรม เรามองเห็นผู้ที่เสียสละให้แก่เราคือพ่อแม่ พ่อแม่นั้นเสียสละให้แก่ลูกหลานอย่างเต็มที่นั่นก็คือการให้ทาน หรือว่าครูบาอาจารย์ แนะนำสั่งสอนคำสอนต่างๆให้แก่เรานั้นก็คือการให้ทาน การให้ทานนั้นก็เรียกว่าธรรมทาน หรือสังฆทาน การที่สร้างวัดวาอารามต่างๆหรือการสร้างโรงเรียนหรือสร้างสถานที่สงเคราะห์ อะไรต่างๆที่ขาดแคลน นั่นก็เรียกว่าเป็นนาทาน ทานเหล่านี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงว่าบุคคลที่ทำนั้น ได้เสียสละและพัฒนาตัวของบุคคลผู้นั้นขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว จากนั้นเขาก็รักษาศีล การรักษาศีลนั้นพัฒนากายวาจา คือทั้งกายและทั้งใจ เพื่อที่จะให้ บุคคลนั้นได้ มีการพัฒนายกระดับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง การยกระดับมาถึงศีลนี้ก็เป็นการสำคัญ จะมีศีลห้าก็ถือว่ายอดแล้ว จะมีศีลแปดก็ถือว่าวิเศษ จะมีศีล10ศีล227ด้วยความเป็นพระก็ถือว่าวิเศษยิ่ง สิ่งเหล่านี้นั่นแสดงให้เห็นถึงความเสียสละอย่างมหาศาล เพราะการที่ไม่ได้สร้าง สิ่งบาปการฆ่าสัตว์ขโมยของเขาประพฤติ ผิดในกาม หรือโกหกหลอกลวงคอร์รัปชันหรือ การที่ดื่มกินซึ่งสุราเมรัยยาเสพติดสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมทั้งนั้น แต่เมื่อ เขาได้แสดงตัวว่าเขาเป็นผู้ดีแล้วเขาก็ได้มีศีลนี้เป็นเครื่องคุ้มครองหรือว่าเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าจิตของเขาได้ยกระดับขึ้นมาอีกมากทีเดียว นอกจากนั้นแล้ว เขายังจะ ได้พยายามสร้างจิตใจให้ผ่องใส ด้วยการทำสมาธิ การที่บุคคลเสียสละถึงขั้นทำสมาธิได้แล้วนั่นก็จะถึงเรียกว่ายอดคน ทำไมถึงเรียกว่ายอดคนเพราะว่าจิตใจเนี่ยมันจะฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆสารพัดพอใจฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยมันก็มีความโมโหมันก็มีความผูกพยาบาทมันก็มีความอาฆาตมันก็มีความจองเวรมันก็มีความแตกแยกพรรคพวกมีความแตกสามัคคีมีความ สารพัดที่มันจะทำด้วยความฟุ้งซ่านของใจ เพราะฉะนั้นบุคคลเมื่อได้มายกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง คือการมาสร้างสมาธิเมื่อสร้างสมาธิก็เกิดพลังจิตเมื่อเกิดพลังจิตพลังจิตก็นอนเนื่องไว้ที่จิต เมื่อนอนเนื่องไว้ที่จิตพลังจิตนั่นก็จะสะสมตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ทำสมาธิมากเท่าไรจิตก็ผ่องใสมากเท่านั้นทำสมาธิมากเท่าไรพลังจิตก็เพิ่มขึ้นมากเท่านั้น เมื่อพลังจิตเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะเป็น ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งคือการควบคุมจิตใจของเราได้ไม่ให้ฟุ้งซ่าน ไม่ให้ไปแตกแยกสามัคคีไม่ให้ไปเกิดอาฆาตจองเวรไม่ให้ไป ทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ ให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนและบุคคลผู้อื่นด้วยวาระของจิตอันนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลได้ยกฐานะขึ้นมาถึงขั้นสมาธิเรียกว่าสุดยอด เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย ศีลก็ดีสมาธิ ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี จึงเป็นส่วนที่ยกระดับ คือเป็นส่วนที่สร้างบุคคลเนี่ยให้เกิด มีความวิเศษเขาเรียกว่าวิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลที่ไม่ได้รับการพัฒนานี่ก็จะเรียกว่าอยู่ในขั้น ที่ ธรรมดาก็เรียกว่าปุถุชน เพราะฉะนั้นถ้า คนที่ เกิดขึ้นมาในโลกนี้มีการพัฒนาการให้ทานมีการพัฒนาการรักษาศีลมีการพัฒนาภาวนาแล้วโลกนี้ก็จะน่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวครอบครัวก็น่าอยู่สังคมก็น่าอยู่ประเทศก็น่าอยู่โลกก็น่าอยู่สวัสดี
สาธุ